ก็โอเคครับเราได้1แต้มก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในแต่ละเกมที่เราคาดหวังว่าเราออกเยือนเราได้1แต้มเราก็โอเคครับถือว่าน้องๆทำได้ดีครับแล้วมีสมาธิครับ
ผ่านไป 15 นัดสำหรับเลกแรกแล้วเนี่ยประเมินผลงานของทีมในการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในการเสริมทัพในเลก2นะครับสำหรับลำปางเอฟซี
ก็จริงๆเราประเมินทีมเราคาดหวังว่าเลกแรกเราอยากจบ15แต้มตามที่เราตั้งใจกันแต่เราพลาดไป6แต้มเราก็ต้องไปควานหาในเลข2เพื่อที่เราจะอยู่รอดให้ได้ครับแต่การเสริมทีมเราก็ต้องรอคุยกับทางผู้บริหารว่าเราจะเสริมทีมยังไงแล้วก็ จะไปในทิศทางไหนครับต้องรอผู้บริหารจบวันที่30ครับเดี๋ยวเราจะมีการประชุมกัน อีกครั้งครับ
ในมองสายตาโค้ชแล้วเนี่ยตำแหน่งไหน
จริงๆเกมเราก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับเพราะว่าเราสามารถสู้กับทีมระดับไทยลีกได้แต่ว่าจริงๆเราขาดเรื่องของการจบสกอร์ในการหลุดเข้าไป1-1กับผู้รักษาประตูหรือว่า สถานการณ์ที่เราจะพลิกจากเราเป็นรองแล้วก็เป็นต่อจากเป็นต่อเป็นรองสถานการณ์มันไม่ได้เข้าเราเลยในแรกๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปปรับเรื่องของโมเมนตัมทีมให้ดีกว่านี้ครับ
มองรูปเกมมองอะไรต่างๆนานาผ่านมา 15 นัด ที่ผ่านมาสำหรับลำปางเอฟซี มองเป็นไงบ้างครับสำหรับลูกทีม
ผมว่าเรื่องของเกมเนี่ยเราก็ยังโอเคอยู่ในเรื่องของการเล่นร่วมหรือเรื่องของการช่วยเหลือกันในเรื่องของสปิริตทีมในการทำงานร่วมกันเนี่ยผมพอใจ คือพอใจมากแต่ว่าเรื่องของผลการแข่งขันอ่ะเราแค่มันเราไม่ได้ เองครับเพราะตรงนี้เรา ก็ ต้องพัฒนาแล้วก็ให้ประสบการณ์น้องๆด้วยว่าจริงๆเราขึ้นมาเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเราก็แค่ คนสองคนเรื่องของต่างชาตินิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็ยังไม่ต่อเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเพื่อที่เราจะ ไขว่คว้าหาแต้มแล้วก็หนีตกชั้นให้ได้ครับตามที่ตั้งเป้าหมายไว้
ยังมีการสัปดาห์สำหรับ
เป็นเกมสุดท้ายของเลกครับเราก็พยายามไปเอาชนะให้ได้เพราะว่ามันเป็นเกมน็อกเอาท์เราก็พยายามที่จะสู้กับทีมใหญ่ให้สนุกแล้วก็พยายามเอาชนะทีมใหญ่ให้ได้ครับเพราะว่าเป้าหมายเราก็มีแต่ละเกมแต่ละเกมเรามีเป้าหมายเพื่อชัยชนะครับ
วันนี้แฟนบอลก็มาชมเยอะนะครับที่สามารถพูดอะไรถึงแฟนบอลนิดนึง
ก็ขอขอบคุณแฟนบอลที่อยู่ทั้งบ้านแล้วก็ที่เสียสละเวลามาที่สนามสามอ่าวนะครับบางคนก็มาจากกรุงเทพบางคนก็มาไกลก็ขอบคุณมากครับวันนี้ที่มาช่วยเชียร์แล้วเราได้แต้มกลับไปครับ
ยังมั่นใจไหมครับสำหรับแบงค์ซีในเลข2ที่จะ ยืนหยัดอยู่ในไทยลีกหนึ่ง
เราก็มั่นใจไหมครับผมเป็นโค้ชส่วนตัวผมก็มั่นใจนะครับว่าการเล่นของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียเปรียบทีมอื่นมากแต่ว่าจังหวะสุดท้ายแล้วเรื่องประสบการณ์เนี่ยเรายังขาดอยู่ เพราะว่าเราต้องดูว่าเลขสองเราจะปรับเปลี่ยนยังไงเราต้องรอเวลาแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าเราอยู่รอดครับ
ขอบคุณมากครับโค้ชต้น สู้ๆน้อง